สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ มีอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์คู่ครัวนะครับ ที่จะมารีวิวให้กับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านได้ดูกันวันนี้นะฮะซึ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ หลายคนพอจะรู้แล้วแหละว่ามันเป็นกระทะนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวกระทะที่ คือแพงที่สุดในชีวิตที่เคยซื้อมาเลยกันนะนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดผมไปนะครับ วันคล้ายวันเกิดแล้วกันนะฮะคุณภรรยาใจดีก็เลย ซื้อ <laughs> ของขวัญวันเกิดมา เห็นว่าชอบเรื่องของการทำอาหาร การทำครัวก็เลย ซื้อกระทะให้มาหนึ่งใบนะครับ กระทะตัวนี้เป็นกระทะ Neofram นะครับ รุ่น FIKA นะนะครับ ก็นำเข้ามาจากเกาหลีเลยนะฮะต้องรอรอระยะเวลาหนึ่งเหมือนกับการ pre-order นะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูว่าข้างในมันเป็นยังไงทำไมมันแบบ นำเข้ามาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาดูข้างในกันเนาะว่ากระทะรุ่นนี้ลักษณะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะดูจากกล่องภายนอกนี่สวยงามเลยเนาะนะครับเนี่ย นะฮะแต่ด้ามเขาก็จะโผล่ออกมาจากกล่องอย่างนี้ แต่ว่าตอนขนส่งเขาไม่ได้ส่งมาอย่างนี้นะเขาก็จะต้องมีกล่องพัสดุอีกทีหนึ่ง รูปแบบสวยงามนะครับ มีหลายภาษาด้านหลังนี่นะครับ <coughs> อ่า เรามาดูข้างในกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขยับนี่มา นิดหนึ่งอ่า แกะด้านข้างอย่างนี้ นี่เวลาออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม อือหือ อันนี้เป็นกระทะ Neofram นะครับ รุ่น FIKA นะ ถ้าเราจะพูดกันจริงๆแล้วเราจะเรียกกันจริงๆก็คือกระทะ FIKA นั่นแหละนะครับ ขนาด ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหกเซนติเมตรเนี่ยนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยนะ นะฮะ แล้วก็ จาก ด้ามเนี่ยนะครับ ไปถึงปลายเนี่ย สี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ความหนาของกระทะเนี่ย เจ็ดจุดหก เซนนะครับ ประมาณ เจ็ด เซน ความลึกนะ ความลึกของกระทะนะครับ น้ำหนัก แปดขีดอ่า ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน แล้ว <coughs> ด้านในนี่แบบ คือเคลือบเซรามิกหมดเลยนะ ทั้งตัวกระทะเองแล้วก็ก้นกระทะเอง ปกติเราจะเห็นตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นแบบอลูมิเนียมเนาะ เป็นอลูมิเนียมแบบ เว้นไว้ตรงนี้ แต่อันนี้คือหมดเลย เคลือบหมดเลย แล้วข้างหลังนี้ก็จะเขียนเป็น สัญลักษณ์ชัดเจนเลยว่า Neofram นะครับ Made in Korea นะ ตรงเนี้ย นะครับ โอ้ แข็งแรงทนทานมาก ด้ามก็จะเป็น ด้ามไม้นะ ไม้จริงนะครับ มีตัวอักษรเขียนไว้เลยว่า FIKA ตรงนี้เป็นรูนะครับ นี่ หลังจากเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนการใช้งานครั้งแรกนะฮะ เราจะเอากระดาษหรือว่า ผ้านะครับ ชุบน้ำมัน น้ำมันพืชเนี่ยฮะเล็กน้อยทาให้ทั่วกระทะนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานที่นานขึ้นเนาะ เราจะทาทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ทาครั้งแรก เขาบอกว่ามันจะเป็นการ รักษากระทะให้อยู่กับเราไปอีกนานๆเลย โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองดู ว่า กระทะนี้มัน <laughs> ทำไมมันถึงต้อง ราคาสูงประมาณนี้เนาะ อ่ะ จะลองกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ของเสี่ยวมี่เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวจะลองเจียวไข่นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่ น้ำมันอะไรเลยนะ นอกจากตอนที่ ทาไว้รอบแรกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟอ่อนๆนะครับ วัสดุที่จะเอามาทำกับกระทะตัวนี้ควรจะเป็นแบบ พลาสติกหรือว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรซิลิโคน เนี่ยนะครับไม่ควรจะเป็นสแตนเลส อันนี้หมายถึงพวกตะหลิวอะไรอย่างนี้นะ อ่ะแรงไปหรือเปล่า โอ้โห กระจายความร้อนได้โอเคเลยนะ ก็ถือว่า ลื่นเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ด้านล่างนี่ก็สุกเนาะ โอเคเนาะ อ่า ถ้าเราจะทำเมนูต่อไปก็ แค่เอาทิชชู่มาเช็ดนะครับ ใส่กิ้งเลยเห็นไหม ไม่ต้องไปล้างเนาะอ่าเดี๋ยวว่าจะลองเอา สามชั้นพันเห็ดเข็มทองสักนิดหนึ่งนะครับ ทำแบบง่ายๆเลยนะ เป็นเมนูที่ ง่ายมากนะโอเค ม้วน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 นะครับ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวกระทะ FIKA นะครับจากแบรนด์ดังจากเกาหลีเลยนะอันนี้สั่งมานะเป็น pre-order นะ <laughs> ครับก็รอนิดนึงนะ หลายคนอยากรู้ราคายังไม่บอกราคาราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้ร้านที่ผมสั่งมาจาก Shopee นะนะครับราคาก็อาจจะราวๆประมาณนี้แหละนะครับถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับตัวผมเองผมว่าโอเคเลยเป็นกระทะที่แบบ ไม่เคยใช้กระทะที่แบบอย่างนี้มาก่อนอ่ะคิดดูเหอะก็ มันก็คงเป็น อะไรที่พิเศษนิดนึงเนาะของขวัญวันคล้ายวันเกิดจากคุณภรรยานะครับต้องขอบคุณมากๆเลย คือ ภูมิใจ <laughs> ดูสีหน้าก็รู้ <laughs> นะโอเคต่อไปคงจะเห็นรีวิวทำอาหารจากกระทะใบนี้บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีเมนูอาหารอย่างที่บอกนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนนะครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านได้ดูได้ชมกันแล้วก็มีเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันรวมถึงรีวิวเครื่องครัวอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับกระทะแบรนด์นี้นะครับคือซื้อมาใช้จริงๆแล้วก็เอามารีวิวให้คุณแม่บ้านช่วยในการตัดสินใจจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่นะครับดูว่าเออรุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้นะนะครับมาให้ดูวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับยังมีคลิปที่ผมจะทำอีกเยอะเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้ไปก่อนเนาะสวัสดีครับ